สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิล์ม ทเวนตี้ ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงนี้โรงภาพยนตร์ในบ้านเราจะปิดให้บริการนะครับ เราไม่ได้ดูหนังใหม่กันเลย แต่ว่าทางต่างประเทศเนี่ยมีหนังใหม่เข้าเพียบเลยแหละครับ แล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาหยิบยกรายได้ของภาพยนตร์เหล่านั้นมานำเสนอให้ทุกคนได้ทราบกันด้วยนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เพียงน้องที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับ ขอขอบคุณคุณท่านนันนัทครับ โดเนทมา สองร้อย บาท คุณทิพาพรครับ โดเนทมา หนึ่งร้อย บาท คุณทิติรัตน์ หนึ่งร้อย บาท คุณชัยอนันต์ ห้าสิบ บาท คุณวิชุนี ห้าสิบ บาท คุณปิติพงศ์ สองร้อย บาท คุณไพรัตน์ สองร้อย บาท และคุณพัฒทาวิน โดเนทมา หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆครับ และสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยครับ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์กับ Free Guy ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ไซไฟผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของไรอัน เรโนลส์ในบทพนักงานธนาคาร โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบจุดเก้า ล้านเหรียญ ถือว่าทำรายได้เปิดตัวน้อยไปนิดนึงครับสำหรับหนังที่มีทุนสร้างระดับร้อยล้านขนาดนี้ และนี่เป็นหนังเรื่องแรกๆของ twentieth Century Fox หลังจากที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Disney แล้วด้วยนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่าสุดท้ายจะกู้ชื่อเสียงของ Fox กลับมาได้หรือเปล่าครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Don't Breathe ทู ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญที่สร้างต่อจากภาคแรกในปี สองพันสิบหก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบห้า ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกไปที่ สิบสี่ ล้านเหรียญ เป็นหนังทุนสร้างต่ำนะครับ แต่ว่ารายได้เปิดตัวก็น้อยตามไปด้วยฮะเรื่องนี้ อีกหนึ่งเรื่องครับที่เปิดตัวในสัปดาห์นี้นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Respect ภาพยนตร์ชีวประวัติของนักร้องผิวสีชาวอเมริกันเอลท่าแฟรงกินโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมเช่นเดียวกันนะครับใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น ห้าสิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้นเพียง แปดจุดแปด ล้านเหรียญเท่านั้นครับถือว่าเป็นรายได้เปิดตัวที่ค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนังเนี่ยออกไปทางแนวละครเพลงนะครับซึ่งหนังประเภทนี้อาจจะโดนใจคนดูเฉพาะกลุ่มเท่านั้นครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ที่มีน้องๆถามถึงกันเข้ามาครับกับ Forever Perk คืนอำมหิตอำมหิตไม่หยุดฆ่าเป็นแฟรนไชส์หนังระทึกขวัญที่สร้างมาห้าภาคแล้วนะครับโดยในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของคู่รักชาวเม็กซิกันที่จะต้องหนีการไล่ล่าจากแก๊งค้ายาภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคมแล้วนะครับใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้นแต่ปัจจุบันกวาดรายได้ไปมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านเหรียญแล้วนะครับแหมกำไรอีกแล้วครับภาคนี้สงสัยจะต้องมีภาคหกแน่ๆแล้วล่ะครับ มาต่อกับเรื่องนี้ครับที่หลายคนกำลังลุ้นกันอยู่นั่นก็คือ The Suicide Squad ภาพยนตร์รวมมหาวายร้ายจากฝั่ง ดี ซี ผลงานการกำกับและเขียนบทของเจมส์กันโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมใช้ทุนสร้างไปมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญทำรายได้เพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้วเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าใช้ทุนสร้างค่อนข้างเยอะครับทำให้ตอนนี้ก็ยังคงไม่คุ้มทุนครับ พอๆกับเรื่องนี้ครับกับ Jungle Cruise ภาพยนตร์แฟนตาซีผจญภัยจากฝั่งดิสนีย์ที่ได้นักแสดงสุดฮอตอย่างเดเวนจอห์นสันมาแสดงนำโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาพร้อมๆกับทาง Disney Plus เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสาม ล้านเหรียญนี่เป็นเฉพาะรายได้ในโรงภาพยนตร์นะครับยังไม่รวมรายได้จากทาง Disney Plus ที่เรายังไม่ทราบตัวเลขแน่ชัดนะฮะ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Stillwater ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่ากับภารกิจช่วยลูกสาวของแมตต์เดมอนโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปเพียงแค่ สิบสามจุดสอง ล้านเหรียญเท่านั้นครับถือว่ารายได้ค่อนข้างน้อยเกินคาดเลยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็น้อยเกินคาดเช่นเดียวกันครับกับ Snake Eyes ภาพยนตร์สปินออฟจากจักรวาล จี ไอ. Joe ที่จะเปิดเผยต้นกำเนิดของตัวละคร Snake Eye โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ใช้ทุนสร้าง แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สามสิบห้าจุดสอง ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ถือว่ารายได้น้อยเกินคาดมากๆนะครับสำหรับหนังที่มีฐานแฟนคลับเดิมอยู่แล้วนะฮะ และดูเหมือนว่าจะเจ็บตัวเยอะด้วยนะฮะ เพราะว่าใช้ทุนสร้างค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับโอกับเรื่องราวสุดประหลาดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวที่กำลังไปพักผ่อนยันชายหาดแห่งหนึ่งโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้นครับแต่ปัจจุบันทำรายได้ไปมากถึง เจ็ดสิบสี่จุดหก ล้านเหรียญแล้วครับทำกำไรให้กับทางสตูดิโอได้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Space Jam A New Legacy เรื่องราวความวุ่นวายของเลบรอนและลูกชายที่เข้าไปติดอยู่ในมิติแห่งโลกดิจิตอลโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้า ล้านเหรียญจริงๆก็ทำรายได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าใช้ทุนสร้างเยอะกว่าฮะก็เลยตอนนี้ยังไม่คุ้มทุนเลยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ มาต่อกันกับภาพยนตร์ขวัญใจหนูๆครับกับ Peter Rabbit ทู The Runaway การกลับมาอีกครั้งของเรื่องราวสุดป่วนจากเจ้ากระต่ายแสนสนโดยในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สี่สิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดแปด ล้านเหรียญรายได้ในสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยขยับแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ได้กำไรไปแล้วละครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็เริ่มจะนิ่งๆแล้วเหมือนกันครับกับ Cruella เป็นภาพยนตร์ที่บ้านเราต้องรอดูทาง Disney Plus อย่างเดียวนะครับไม่มีฉายในโรงภาพยนตร์นะฮะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาพร้อมๆกับทาง Disney Plus ไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ในโรงภาพยนตร์ไปแล้ว สองร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญรายได้ในโรงภาพยนตร์เริ่มจะนิ่งแล้วนะครับเรื่องนี้แต่ว่าถึงยังไงก็ได้กำไรไปแล้วล่ะครับนิดหน่อยนะฮะสำหรับ Cruella มาต่อกันที่หนังทำเงินอีกหนึ่งเรื่องครับกับ The Conjuring three The Devil Made Me Do It คนเรียกผีสามมัจจุราชบงการเป็นแฟรนไชส์หนังสยองขวัญที่มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับได้รับความนิยมทั้งหนังที่เป็นภาคต่อรวมไปถึงภาพยนตร์ที่เป็นสปินออฟด้วยโดยในภาคนี้เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายนครับใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สามสิบเก้า ล้านเหรียญเท่านั้นปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสอง ล้านเหรียญแหมทุนสร้างต่ำกำไรดีแบบนี้ก็คงจะต้องสร้างต่อกันอีกหลายภาคล่ะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ A Quiet Place Part ทู ดินแดนไร้เสียงภาคสองภาคต่อของการเอาตัวรอดของครอบครัวที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปในภาคที่แล้วโดย A Quiet Place Part ทู เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด ล้านเหรียญปัจจุบันกวาดรายได้รวมทั่วโลกไปทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด ล้านเหรียญได้กำไรดีอย่างนี้ก็เตรียมตัวดูภาคสามกันได้เลยล่ะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังแรงไม่เลิกครับกับ F ไนน์ The Fast Saga เร็วแรงทะลุนรกภาคที่ เก้า ภารกิจซิ่งสุดระห่ำของโดมินิก ทอเรโตและเพื่อนๆ ที่หลายคนก็ยังไม่ได้ดูนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับคือจะรอดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะยังไงก็ต้องรอโรงภาพยนตร์เปิดให้บริการนะฮะถึงจะได้ดูซึ่งก็เลื่อนมานานแล้วเหมือนกันนะฮะต่างประเทศนี่เขาเข้าฉายตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาแล้วฮะตอนนี้มันสิงหาแล้วนะฮะเรายังไม่ได้ดูเลยนะครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญครับปัจจุบันกวาดรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะแซงภาพยนตร์เรื่อง Detective Chinatown ทรี ขึ้นไปเป็นภาพยนตร์ทำเงินอันดับที่สองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แล้วนะครับสำหรับ F ไนน์ มาต่อกันกับจักรวาลหนังขวัญใจมหาชนครับกับ Black Widow ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากจักรวาล mcu ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของนาตาชาโรมานอฟต่อจากเหตุการณ์ในกัปตันอเมริกา Civil War โดย Black Widow เข้าฉายในอเมริกาพร้อมๆกับสตรีมมิ่ง Disney Plus เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้เฉพาะในโรงภาพยนตร์ไปแล้ว สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด ล้านเหรียญ ซึ่งถ้าเราดูจากเฉพาะรายได้ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ก็ยังไม่คืนทุนนะครับ แต่ถ้าเรารวมรายได้จากทาง Disney Plus แล้วเนี่ย คิดว่าตอนนี้ Black Widow น่าจะได้กำไรแล้วนิดหน่อยครับ ซึ่งแฟนคลับหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยพอใจนะครับกับรายได้ของ Black Widow อาจจะมองว่าน้อยไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าถ้าเทียบกับหนังเดียวเรื่องแรกๆของกัปตันอเมริกาหรือว่าทอก็รายได้ประมาณนี้นะถ้าภาคแรกนะฮะ อาจจะมี Iron Man ที่รายได้โดดขึ้นมาเยอะกว่าคนอื่นหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังไม่แน่ฮะ มันก็ยังมีอีกหลายประเทศนะครับที่ยังไม่ได้เข้าฉายสำหรับ Black Widow นะฮะ ก็ลองมาลุ้นกันดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะสามารถทำรายได้จบที่เท่าไหร่ครับ ปิดท้ายกับเรื่องนี้ครับ The Medium ร่างทรง ร่างทรงสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่ารายได้ที่เกาหลีเริ่มจะนิ่งๆแล้วนะครับ เพราะว่าเขาฉายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมแล้วนะครับ ก็รายได้ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสามหก ล้านเหรียญครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อย กว่าล้านบาทครับ ก็คงต้องรอทางบ้านเราฉายนะครับ รายได้ถึงจะเริ่มขยับขึ้นอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ฉายเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้ได้แต่รออย่างเดียวฮะ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพ พันยี่สิบเอ็ด ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ ในคลิปนี้เสียงไมค์อาจจะฟังแล้วช็อตๆนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ สงสัยจะมีเรื่องให้เสียตังค์อีกแล้วนะผม โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฟิล์มทเวนตี้ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง